มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันกด play ได้แล้ว setting ให้เรียบร้อย master volume ปรับปื๊บป้าง music ป้าง ดิสซับไตเติลเปิดป้าง
Previously on The Walking Dead.
I'm freezing.
Wait till we get up to Wellington, then talk to me about cold. I'm gonna go look for more wood.
Where's the rest of your group?
I I'm by myself.
Bullshit!
Clementine, run!
I'm out. Grab her. Let's go.
Would someone mind telling me what the fuck is going on here?
She was bit by a dog.
For all we know, she could be working with Carver.
So, since you're pretty much on your own, what's your plan?
I'm thinking about moving on.
Well, you're welcome to stay here if you want.
Jesus, Mary, and Joseph.
Think about it. You're Carver, what do you do?
Who's Carver? You were in the woods with Christa.
Please.
Ah! I'm fine. I'm fine. Just, just lost my footing. Damn it. God damn it. Come this way! Damn it, you get your asses over here, both of you! Ah! Nick! Hold on! Nick! God damn it! Nick!
We have to go!
หากคุณกำลังหาร้านขายเกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมาย ทั้ง Steam Wallet หรือเติมเกมออนไลน์ ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายๆที่ Game Feeling ฟิลทุกความสุขสนุกทุกการเล่น อย่าลืมหันมาเล่นเกมแท้กันเยอะๆนะฮาวเอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะพบกับมหากาพย์ episode สองใน The Walking Dead Season สอง นะครับ ซึ่งผมนั่งรอมาทั้งวันแล้ววันนี้ นั่งแบบไม่ไปไหนแล้ว นาน มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอนะครับ การเดินตาย ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธุกรรมครับ ตื่นเต้นนะ ตูดเต้นนะครับ อุ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะมันหลบในรถอ่ะ เอาหนีมากับพีทนึกว่าจะกลับบ้านไปแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมครับ เจอกองกำลังไม่ทราบฝ่ายสามตัวกำลังดันรถอยู่นะอุ้ยคิมไทย ไม่เจอกันนานหมวกสวยขึ้นนะเนี่ย
Well, they shouldn't be able to get through that.
พีทเป็นไงบ้างเนี่ย พวกมันพังเข้ามาไม่ได้หรอก
On the downside, we
แต่เราก็
can't get through them.
ผ่านพวกมันไปไม่ได้เหมือนกัน อ้าว พีทเป็นไงบ้างขาเนี่ย ตัดขาไปพวก <laughs> ตูสนับสนุน มีอะไรให้ตัดขาไปแถวเนี้ย เอาเป็นไงบ้าง เนี่ย
What are you looking at?
มองอะไรเหรอ ถามได้มองอะไรก็มองข้อข้อตีนไอ้ข้อเท้านี่ไง
Staring ain't polite.
เอ่อ what are you going to do
Come on out and say it.
คิดจะทำอะไรกับมันนะ
What are you going to do?
ตัดขาเลยเนี่ยหนับหนุน เฮ้ย มีอุปกรณ์จริงด้วย โอ้ โห
Hand me that there.
เอาเลื่อยมา โอ้ยอยากได้เหรอ เดี๋ยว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 เอ่อ Are you sure นะ ถามความ แน่ใจอ่ะเผื่อเผื่อคิดผิด
Are you sure?
I got nothing to lose,
อ่า พีท บอกไม่มีอะไรจะเสีย
other than my Piggly Wiggly, suppose.
แล้วเสียขาไปไม่เป็นไรเลย โอเคอ่ะให้ ตัดเลยครับ อุ้ยตัดจริงเหรอ อุ้ย Amazing ไม่เอาไม่ดู อุ้ยจะตัดจริงอ่ะจะตัดจริงอ่ะ อุ้ยไม่กล้าพอ
Ugh, I bleed out like a stuck pig.
โอ้โห
What are you gonna do?
แล้วจะทำยังไง ล่ะ จะแบกฉัน
Carry me out of here on your back?
ขึ้นหลังหรือไง ไม่ได้แบกมึงกูก็ตายเดียว
Hell.
<laughs> เออ
Just...
โอเค ให้เวลาฉัน
Just give me a minute.
สักนาทีสองนาที นะ
Try to get some rest.
เออพักก่อนแล้วกัน
There's a lot of stuff in here.
ตรงนี้มีของเพียบเลย
I'll try to find something to help.
เดี๋ยวจะหาอะไรที่เป็นประโยชน์มาให้ นอนไปเลยครับ นอนไปเลยครับ ในกระเป๋าก่อน กระเป๋ากระเป๋า เผื่อในปลาเก๋าเอ้ย เผื่อในกระเป๋ามีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าน้ำ น้ำนี่ครับ น้ำ เฮ้ย มีน้ำปะเนี่ย
Anything in that?
มีอะไรไหม
Sorry, it's empty.
อ้าว ไอ้น้ำที่เราให้
Damn.
ไอ้คนนั้น
I'll keep looking around.
กินไปไม่น่าเชื่อมันกินจนหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห แล้วอดมีน้ำให้ให้พีทเลย แย่แย่แย่เดี๋ยว หาอย่างอื่นแล้วกัน เลื่อยอันนี้กล่องกล่อง ในกล่องครับ red and gold
What's in there?
แดงและ ทองทองแดง
Anything we can use?
มีอะไรในนั้นไหม มีแต่บุหรี่ครับ
Give me one of those.
เอาบุหรี่มา โอ้ไม่ ก็มันจะดูดบุหรี่
Probably tastes like pine tar right now, but I'd smoke a deck steel if you had one.
กะ นี่มึง จิตใจทำด้วย อะไร you shouldn't
Hand it here.
You shouldn't.
ลุงลุงไม่ควรสูบบุหรี่นะ
Why? They gonna kill me?
ทำไมมันจะฆ่าฉันหรือไง เอานี่ เตือนด้วยความหวังดี
Give me those.
เอาหยิบไปเฉยเลย ยังไม่ทันได้ให้เลย
Light a light?
อ้าว ถามหาไฟแช็ก มีบุหรี่ไม่มีไฟแช็กก็ดูดไม่ได้ดิครับ เอ้ยคิมเป็นไทยเอามาทำไมวะ ไม่ต้องไปจุดให้มัน ไม่จุดได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่จุดไม่ได้ โอ้ยมึงดูดดูดไปเลยไป ดูดให้ตายห่านไปเลยไปอ่ะ เอาไป อืม สภาพจะได้ย่ำแย่
Well,
โอ้โห
that tastes about as bad as it smells.
กลิ่น ว่าแย่แล้ว รสชาติยัง แย่กว่า
Now what?
แล้วเอาไงต่ออะ We wait
We wait.
อืม เราต้องรอก่อน รออะไร รอให้มันกลายเป็นซอมบี้เหรอ กัดที่ข้อเท้าเนี่ย แป๊บเดียวก็ใกล้ถึงหัวใจแล้ว ตายห่าแล้ว เอ้ยเดี๋ยวต้องรอจริงด้วย รอถึงเมื่อไหร่ครับ โอ้ดึกแล้วเนี่ย อย่านะเว้ย หลายชั่วโมงแล้วมึงน่าจะ น่าจะตายห่านได้แล้วครับตอนนี้ฮะ เฮ้ยคิมเป็นไทย อย่านะ เดี๋ยวไม่ใช่ตื่นมา โอ้โห นอนอยู่เว้ย นึกว่าโดนจับแดก อุ้ย อุ้ย เอาแล้วระทึกแล้วกูทีนี้ หยิบเลื่อยมา หยิบเลื่อย หยิบเลื่อยก่อน ได้โปรด หยิบเลื่อยก่อน นี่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  เอามาก่อนเลย พีท ยังอยู่ไหมพีท ได้ยินแล้วตอบด้วย พีท ดูหน่อย โอ้โห เส้นเลือดขึ้นแล้วครับ ตัวซีดเชียว พีท Are you alive? ไม่ เรียกพีทดีกว่า
Pete?
พีท โอ้ย อย่าเพิ่งตาย ไหวปะเนี่ยนาย ลุง ลุงไหวไหม
Damn it.
โอ้ย
I feel like ten pounds of shit in a five-pound sack.
รู้สึก ตัวหนักมากเลย เหมือนกับ กองขี้สิบปอนด์อยู่ในกระสอบทรายอีกห้าปอนด์ โอ้โห เปรียบเทียบอะไรเนี่ย
Jesus.
Jesus
Stuck in this can the whole damn day.
ติดอยู่ ในนี้ทั้งวันเลย เราจะให้ทำไง ออกไปก็ไม่ได้
You want to hear something funny?
อยากได้ยินฉันเล่นมุกไหม
I've been thinking.
ฉันกำลังคิด อยู่อ่ะ
I don't want to die.
ฉันไม่อยากตาย โอ้ my god มาถึงก็เอาเลยเว้ย พีทมันทำให้กูนึกถึงลีเลย
I never thought I'd be the kind of idiot to say something like that.
หน้าตาคล้ายๆกัน ครับ ไม่คิดว่าจะต้องพูดอะไรแบบนี้นะเนี่ย
There it is.
แต่ตอนนี้มันก็เป็นไปแล้ว
I'm scared, Clementine.
ฉันกลัวคิมเบนไท
Jesus, I'm scared.
โอ้ย everyone
Everyone ends up like this.
ทุกคนก็ต้องจบกัน แบบนี้แหละ
You never think it's gonna happen to you.
เธอคงไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเธอสินะ
Would you...
เธอสัญญากับฉัน ได้ไหมว่า
Would you promise me you'll watch out for Nick?
จะตามหานิกอะ โอ้ my god สัญญาอีกแล้ว
I love that stupid kid. No matter what you think,
เอ่อ
he is a good boy.
I can't promise อะแต่ว่า
He's been playing a tough hand, but he is a good boy.
ไม่สัญญาแต่จะพยายาม โอเคปะ
I'll do what I can.
เดี๋ยวทำเท่าที่ทำได้
Thank you.
Thank you โอ้ยหน้าเหมือนลีเลยครับ
Been almost a day. They ain't gonna find us.
ยกเว้นสี ผิวฮะ นี่ก็อยู่มาทั้งวันแล้ว ซอมบี้ไม่น่าจะไล่ล่าเราแล้วนะครับ พีท บอก
Where are you going?
จะไปไหนอ่ะ เฮ้ย เปิดเลยเหรอ ใจเย็นพวก นั่น ซอมบี้ใส่บ็อกเซอร์
I'm not getting out of this.
กางเกง มวย เอ่อ ฉันออกไปไม่ได้หรอก
You're gonna have to make a break for it.
เธอจะต้องไปโอเคไหม เอานั่นจะเสียเท่าไหร่อีกแล้วเนี่ ย
I'll buy you some time.
เดี๋ยวจะถ่วงเวลาให้ ไม่พีท ไม่ thank you ดิ you
You're coming with me.
ลุง ลุงต้องมากับหนูดิ
Do what? Die a couple hours later than now?
ไปทำไม อ่ะ จะตายในอีกสอง ชั่วโมงเนี่ยนะ
To say goodbye to Nick.
ก็ไป say goodbye กับนิกไง
All right.
นั่น alright เลย
I'll try.
จะลองดู ให้มันได้อย่างนี้พีทลุกขึ้นมา
Well, like my daddy used to say,
เหมือนที่พ่อฉันพูดบ่อยๆเลย
we're burning daylight.
เรากำลังถูกเผาด้วยแสงอาทิตย์เหรอ นี่สำนวน อะไรเองเนี่ย
Let's get this over with.
ทำให้มันจบกันเถอะ โอ้โห ข้างนอกมีอยู่ สามตัวครับ ไม่รวมด้านข้าง เอ้ย ไม่รวมข้างหน้า จะไหวไหมเนี่ย ตัวซีดขนาดนี้ โอ้ย ข้างๆ พีท วิ่ง เอาจะล้ม ล้มทำไม เดี๋ยว
Ain't gonna work.
มันไม่ work
Go on now.
ไปเลย ไปหา หลานฉัน
Find my nephew.
ไม่พีท เอามันขึ้นมาอะไรใน Xbox เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออมานี่
Said go!
เอาผักกูอีก
God damn it, go!
ไปก็ได้วะ โอ้ยพีท โอ้โห เรียบร้อยครับ เฮ้ย เลี้ยวซ้าย โอ้โห เกือบปล่อยเมาส์ ปล่อยคีย์บอร์ดแล้วไงล่ะ พีท ไม่น่ารอดว่ะครับ โอ้ my god พีท อ๋อ New Morning episode สองนะฮะ A House Divide น่าจะเป็น น่าจะแปลว่า ผมคิดว่าบ้านนี้คงอยู่ไม่ได้แล้วแหละ น่าจะมีการเกิดเหตุอะไรขึ้นที่ทำให้บ้านนี้ต้องอยู่ไม่ได้ ต้องแยกออกตามชื่อ episode นะครับ อ่ะ คุยกันอยู่ มีเรื่องจะมาบอกหลายอย่างเลย
Clementine, are you all right?
พี่เป็นไทยโอเคไหมเนี่ย
Luke's not with you?
ลุกไม่ได้อยู่ด้วยเหรอแล้วเอาวินล่ะ
Where's Alvin?
เอาวินไม่ ได้เกิดอะไรขึ้น
What happened? Hours. Where are they?
เอ่อ we got attacked
Clem!
We got attacked.
เราโดน โจมตีอ่ะ
By who?
โดยซอมบี้
Walkers.
Jesus.
Jesus
We all got split up. I was with Pete, but...
เราแยก กัน ฉันอยู่กับพีท แต่ว่านิก
My God.
My God
Where were you?
อยู่ที่ไหน
Where were you exactly?
มึงไม่ต้องมาเดินใกล้ถามกูขนาด นั้น
Down by the stream.
อยู่ แถวๆแม่น้ำริม
We gotta go.
ธาร
Just hold on a minute.
รอก่อนดิ
My husband is still out there.
เฮ้ย ผัวกู อยู่ข้างนอกนะเว้ย
Get the guns!
ไปหยิบปืนมา อ้าว แล้วทำไมเองเชื่อง่าย ขนาดนี้
Luke and Alvin went out looking for you.
ลูกกับอัลวิน
I told them not to go.
ไปตามหามึงอ่ะ ฉันบอก แล้วไม่น่าไปหาเลย
Damn it, Luke.
อ้าว ป้าทำไมพูดหมาๆงี้วะ ป้ากูขอไม่ตายดี
Clementine, can, can you please watch Sarah?
คลีเมนไทน์ดูแลซาร่าด้วยได้ไหม
She's upstairs. Just distract her and don't tell her anything.
เธออยู่ข้างบน น่ะ อยู่ข้างบน มึงไปได้ แล้ว just go
Just go. Hurry.
hurry เลย รีบๆเลย
You'll be safe inside. Just don't open the doors for anything.
เธอจะปลอดภัยที่อยู่ข้างในนะ อย่า เปิดประตูให้ใครเข้ามา
We'll be back soon.
เดี๋ยวเราจะกลับมา โอเค ไม่เปิดให้ใครหรอก ยกเว้นว่าถ้าแม่งปีนหน้าต่างเข้ามา อันนี้ก็สุดวิสัยซาร่าอยู่ไหม
Say cheese!
เฮ้ย ชีส อ้าว ถ่ายรูปเฉยเลย
I found this under the house.
ตลกเหรอ เฮ้ย
There was all kinds of old stuff.
มันใช่เวลา โอ้โห แล้วกล้องโพลารอยด์ด้วย เอารูปมาอวดกันต่อหน้า ต่อตา
It's so cool.
โซคูอะไรยังไม่ได้ยิ้มเลย
Take one of me.
ถ่ายให้ หน่อยได้ไหม
Come on, take one of me.
ถ่ายเลย I'm not in เอ้ย
Please?
ถ่ายหน่อยก็ได้วะ sure
Sure.
sure
Get me in a good pose, okay?
มา ถ่ายให้เอาโพสท่าเลยครับ เย้ท่านี้ไม่สวย
Okay, I'm ready.
เอาท่าดีๆหน่อย ท่าอื่น
Take it.
เออ ท่านี้เจ๋ง นั่น ต้องหันข้างอย่างนั้น เอาทำไมถ่ายมาได้หน้าตรงวะ โอ้ my god
What's wrong? Um, where's my dad?
เกิดอะไรขึ้น พ่อฉันอยู่ไหนอะ พ่อเอง พ่อเอง ไปตกปลา
Clem, you're scaring me.
ไปตก ปลาดีกว่า
They're just fishing.
เขาไปตกปลา
I know that's not true.
ฉันรู้ว่ามันไม่จริงหรอก เอาแล้วจะถามตูทำไมอะ พ่อเองก็ไอหมอ ไอหมอคนนั้นไม่ใช่ที่ใส่เสื้อลายสก๊อตเมื่อกี้ครับ ก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่หว่า แค่ออกไปตามหา
Sorry, I, I, I just need to...
โทษทีฉันแค่จะเป็นต้อง ต้องอะไร ต้องนั่ง ต้องนั่งอย่างนี้เหรอ <laughs> ต้องนั่งอย่างนี้ถึงจะใจเย็นลงเหรอ อืม นั่ง นั่งหน้าแว่นอยู่แถวนี้ แล้วคีมันไทยไม่ ไม่ทำอะไรสักอย่างอะ ต้อง ต้อง โอ้ แล้วนี่เราอยู่บ้านสองคนนี่หว่า
You want to see what I found?
เฮ้ย ดูซิว่าฉันเจออะไร อะไรปืนเหรอ เฮ้ย เอา ปืนมาจากไหนเนี่ย
Will you show me how to use it?
ช่วยสอน หน่อยได้ไหมแต่ว่าฉันหากระสุนไม่เจออะ
I couldn't find any bullets. If something's wrong, I should know.
หรือเอามาถือเล่นเอ่อโอเค
What if I have to use one?
สอนให้ก็ได้
Okay, but it's not a toy.
สอนให้ ก็ได้แต่ว่ามันไม่ใช่ของเล่นนะเนี่ย
I know.
ฉันรู้
First, remember, it's just a thing.
อย่างแรก เลย จำไว้ มันก็แค่ สิ่งของ
What does that mean?
หมายความว่าไงอ่ะ
Um, I don't know.
เอ่อไม่รู้ก็พูด ไปงั้น
I thought it'd be heavier. Okay.
<laughs> มันก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย
What do I do?
แล้วต้องทำ อะไรต่ออ่ะ
The most important thing is, when you go to shoot,
สิ่ง สำคัญ เลยก็คือ เอ่อเวลาจะยิงเนี่ยต้องกั้น
take a breath
หายใจ ด้วย
before you pull the trigger.
ก่อนจะยิงเข้าใจไหม กันขนาดนั้น
Not that big.
ก็ไม่ต้องขนาดนั้น
What should I shoot?
<laughs> โอ เค แล้วต้องอุ้ยอย่าหันมาหันมาหาพี่เหรอ
Don't do that! Sorry, sorry.
โอ้โห
Maybe I could practice outside.
ควรจะไปฝึกข้างนอกนะเนี่ย
There's that tree.
ตรงแถวต้นไม้นั่นน่ะ
Hey, Luke's back.
เฮ้ยลูกกลับมาแล้ว เฮ้ยลูกกลับมาเหรอ อ้าวแล้วโอ้โหให้เห็นแต่เงา ใช่ลูกเหรอวะ เห็นแค่เงาอย่างนี้ โอเค ลงไปดูก่อนครับ ถ้าลูกมาก็น่าจะโอเคอยู่ เดินอัดขวาเต็มตัว อ้าว ไม่ได้ ลงล่างก็ได้วะ นั่น ใช่ลูกเหรอวะ ลักษณะแปลกๆ <laughs> ขอดูหน่อย ดูหน่อยใช่ลูกเปล่า Hello everybody ไม่มีเว้ย ต้องไปรอหน้าบ้าน ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ทำไมต้องเดินวะเอ้ย ไม่ใช่ลูกว่ะ ลูกไม่ได้ใส่เสื้อนั้น
That's not Luke.
เอาไม่ใช่ลูกจริงด้วย
Clem, I think I know him.
นั่น ฉันรู้จักเขา ใครอะ
He can't see me. You have to make him go away.
เขาไม่เห็น เราหรอก เฮ้ย ถามก่อนเลย
Who is he?
เขาเป็นใคร
I, I, I don't remember.
จำไม่ได้ เอ้า แล้วบอกรู้จัก
Whoa.
แต่ถามแล้วจำไม่ได้
Clem, I can't breathe.
เค ลมฉันหายใจไม่ออกแล้ว
I, I can't breathe. Shh.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเคลียร์ให้ ใครวะ ทำไงดีวะ
Hello?
ไม่ต้อง hello เฮ้ย ประตูล็อกเลย ล็อก ล็อก ล็อกไม่ทัน แจ็คพอตเอ้ย ใครอะ
Hello there.
หน้าไม่คุ้น เอ่อ เอ่อ
Hello.
hello
How are you?
how are you
Okay,
นี่รู้จักกัน แล้วมาถาม
how are you?
how are you นะ ฮะ
Well, I'm doing just fine, thank you.
ฉันโอเคอยู่ ขอบใจ นะ
My family and I are set up a ways downriver.
เอ่อ
I'm kind of surprised we haven't run into each other yet.
ฉันกับ ครอบครัวฉันนัดกันไว้ที่แม่น้ำอ่ะ แต่ว่ายังไม่เจอกันเลย
What's your name?
แล้วเธอชื่ออะไร ชื่ออะไรเหรอ
What's your name?
แล้วกูถามก่อนแล้วมึงชื่ออะไร ชื่อจอร์จ
My name is John, honey.
จอร์จเหรอ shake hand ไม่ shake ครับ ปล่อย ปล่อยเบลอ
Pleasure to meet you.
ยินดีที่ไม่รู้จัก อย่านะอย่าเข้านั่นไง
You mind if I come in for a bit?
โอ้โห แล้วเดินอัดเข้ามา Oh my god please leave
Would you please leave?
ช่วยไปไกลส้นตึกหน่อยได้ไหม แล้วมองหาอะไรเล่า นี่มันปลาไว้โชว์แดกไม่ได้หรอก
This is a nice place.
ที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
Is there anyone else around?
มีใครอยู่อีก ไหม
You don't usually see cabins this big out here.
มีใคร อยู่ไหม I'm alone เออ
We have a big group.
นี่ดีกว่า เรามีกลุ่มใหญ่มาก
Lots.
Oh?
ใหญ่จริงๆนะเนี่ย
How big?
ใหญ่ขนาดไหน ใหญ่แบบโคตรๆ
Dozens. They'll be back soon.
แล้วเดี๋ยวก็กลับมาแล้วด้วย
And they left you here all alone.
ฮะ แล้วปล่อยเธออยู่ นี่คนเดียวนะเขาคงเชื่อใจในตัวเธอ
Well, they must trust you.
มากเลย
Well, I'll cut to the chase.
โอเค ตัดเข้าเรื่องเลยดีกว่า
I'm out looking for my people.
ฉันมาตา มหาคน
Seven of them, to be exact.
ของฉันนะนะ ประมาณเจ็ดคน
They've been gone a long while, and
เออ มันก็นานมาแล้วนะ
I'm worried they might have gotten lost.
ฉันก็เลยกังวลว่าพวกเขาจะหลงทางกัน
Maybe you've seen them.
ไม่แน่เธออาจจะ เห็น
A couple of farm boys and an old man.
เป็น farm boy แล้วก็คนแก่คน หนึ่ง
Spanish guy and his daughter.
เอ่อคนสเปนคนหนึ่งแล้วก็
Quiet girl.
ลูกสาว เขา
Bit taller than you.
สูงกว่าเธอนิดหน่อย เฮ้ย คุณคุณนะเนี่ย
Big black guy.
คนดำคนหนึ่งตัวใหญ่
This big.
แ ล้วก็คนท้องคนหนึ่งอ้าว
And a pretty little pregnant lady.
นี่มันใช่เลย
I haven't seen them.
ฉันไม่เห็นหรอก
Well, that's a shame.
ไอ้นี่มันมาตามหาไอ้กลุ่มที่เรา อยู่นี่นะ
You sure?
Pretty sure.
ชัวร์ไหม ก็ค่อนข้างชัวร์นะ แล้วทำหน้าเหมือนไม่เชื่อแล้วจะถามทำไมวะ แล้วเข้าไปดูอะไร นี่บ้านเองหรือเปล่าเนี่ย นั่น แล้วอีกซาร่าไปไหนแล้ววะ พาราเซตามอล นายจะทำอะไร นายถามเราก่อน นี่บ้านเรา บ้านเราที่เพิ่งอยู่มาได้วันหนึ่ง <laughs> อืม มองไป ทั่วเลยครับ
Well, it looks like a damn tornado ran through here.
อืม คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ ย
Must be like close to ten people with you?
ประมาณสิบ คนได้หรือเปล่า นั่นแน่ดูทำท่า
More.
มากกว่าสิบอีก
Hmm.
เฮ้ย มีด
Just passing through, or you been here a while?
นี่แค่ผ่านมาหรือว่าอยู่นี่นานแล้วฮะ
Hey, listen, kid, I hope you're not one of those nuts headed up north
เอ่อ เอ่ อ จะหยิบมีดไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวหยิบแล้ว
looking for Shangri-La.
เป็น เรื่อง
And I'm not sure why you'd go anywhere after finding this place.
แค่ผ่าน มา
Just passing through.
ผ่านมาจะ ไปทางด้านเหนือ
Going north.
Whole lot of people headed that way lately.
อืมมีหลายคนที่จะไปทางนั้นนะ เนี่ย
Me, I don't get it. There's just as much nothing up there as there is down here.
จะหยิบ <laughs> ผม ว่าหยิบมีดนี่ไม่น่าจะสู้ มันได้มันน่าจะไวกว่า
And I can't stand that Yankee weather.
ครับ
Have you been north?
โอ้ย คุณอยู่ที่นั่นมาก่อนเห
Well,
รอ
not since
เออไม่
before.
ก็แค่ได้ยิน มา
But I've heard things.
อืม ขอหยิบมีดหน่อย จะจะมองมีด เดี๋ยวก็เห็นหรอก นั่นไง โอ้โห ทำไม อุ๊ย ใจเย็น
Where does this go?
มันเก็บไว้ตรงไหนอะ เก็บไว้ตรงไหน ขอเก็บเองได้เปล่า
Oh, I'll take it.
ไม่ลองตอบเลย โอ้ย เอาไปเก็บเองทั้งนั้น ไปคิมเป็นไทย วิ่งไปหยิบมา แทงจากด้านหลัง เรียบร้อยแน่นอนครับ ซาร่ายังอยู่อีกเหรอ
Well, it's a real nice place.
โอ้
Kinda cozy.
นี่มันเป็นที่ที่ดีจริงๆนะเนี่ย แล้วจะทำไมจะมายึดเหรอ อยากได้ใช่ไหมอยากได้เอาไปเลย
I knew a guy that always wore shirts like this.
หืม ฉันรู้จักคนที่ชอบใส่เสื้อแบบนี้นะ
Doctor.
เป็นหมอ เอา ตายแล้ว
Real smart son of a bitch.
เอ่อ what happened to him
But a smart man.
What happened to him?
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขา อ่ะ
Let's just say we had our differences.
ก็ต้องพูดได้ว่าเราแตกต่างกัน
Sooner or later, people close to you will find a reason to cross you.
ไม่ช้าก็ เร็วคนที่อยู่กับ เธอก็ต้องหาทางทิ้งเธอให้ได้
Happens every time.
มันเกิดขึ้นทุกครั้งแหละ เองจะบอกอะไร อย่าบอกนะเองโดนทิ้งมา ขอหยิบปืน ได้ไหม
Well, well, White's in trouble.
ฮะ สีขาวแย่แล้ว เฮ้ย ข้างบน ซา ร่า
Three moves away from checkmate.
อีกสาม turn ก็จะลุกคาดแล้ว เออ
What was that?
เสียงอะไรอะ เสียงหมูสับ ไม่ <laughs> ขึ้นมาเฮ้ย ปิดดีๆ อุ้ย ปิดประตูแรงขนาดไม่ได้ยินเสียงเลยวะ
I thought you said nobody's here.
ฉันว่าเธอพูดแล้วว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่นะ ก็ไม่มี อ่ะ
Nobody is here.
Nobody is here จริงๆนะเนี่ย ไม่เชื่อนะถือปืนเดินขึ้นไปแล้ว ซวยแล้วซาร่า ซาร่าครับ ทำไมหาเรื่อง หางานให้ตูอีกแล้ว โอ้เชดเชดเปิดเข้าไปเจอกับความว่างเปล่า ซาร่าอยู่ไหนวะ หลบอยู่ไหน ใต้เตียงเหรอ นาน แล้วดูตาโตซะ เออ
I told you, nobody's here.
ก็บอก แล้วไม่มีใครอยู่ที่นี่
Seems that way.
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะ
Didn't mean to be rude.
มันก็น่าแปลกนะเนี่ย
Couldn't just leave you here with a good conscience if someone was poking around, right?
ทำไมพวกเขาถึง ทิ้งเธอไว้ที่นี่โดยที่ อาจจะมีใคร สักคนเข้ามาก็ได้
Sure.
มันก็เองเนี่ยเข้ามาคนแรกเนี่ย เฮ้ยเห็นอะไร อย่าบอกนะ อือหือ หยิบอะไรวะ รู้สึกเหมือนงานจะเข้า อย่ายิ้มแบบนั้น โอ้รูปถ่าย
Who's this?
นี่ใคร ใครเหรอ My sister
My sister,
พี่สาวฉัน
she's dead.
เธอตายแล้ว
Really?
จริงเหรอ
Well,
โอ
I'm very sorry to hear that.
้ เสียใจที่ได้ยินแบบนั้นนะขอบคุณ
Thanks.
แล้วดูทำหน้าเขา อืม ทำหน้าอย่างมั่น จะพูดอะไรอีกอะ
You have no idea who these people are, do you?
เธอคงไม่ รู้จักคนพวกนี้ใช่ไหม คนพวกไหนเรา เอา do you know
Do you know them?
แล้วคุณ รู้จักเหรอ
Let me ask you this. When you met them,
ให้ฉันถามเธอดีกว่า
how much did they trust you?
เธอ เจอพวกเขาเมื่อไหร่ แล้วพวกเขาไว้ใจเธอขนาดไหน ขนาดไหนเหรอ They lock me up
Well, they locked me up in a shed.
พวก เขาขังฉันไว้ในกระท่อม
If people don't trust you,
ฮะ ถ้าพวกเขาไม่ไว้ใจ
how can you trust them?
เธอ แล้วเธอจะไว้ใจพวกเขาได้ยังไงฮะ มึงออกไปได้แล้วไปนี่มันจะมาบิ้วให้เรา เอ้ย
Well, I think I've troubled you long enough.
เอาละฉัน ว่าฉันสร้างปัญหา
I can let myself out.
ให้เธอมาพอแล้ว ฉันจะไปแล้วนะ ไปหัวยูถาม
Wait, who are you?
นายเป็นใครอ่ะ
You have a real good day now.
เธอมีวันที่ดีจริงๆแล้วตอนนี้ ถามว่าเป็นใครไม่ได้ถามว่าวันดีหรือวันไม่ดี โอ้ย เพราะเองอ่ะ ให้ถ่ายรูป ทำไมเนี่ย
Where is he?
เขาไปไหน แล้วเขาไปแล้ว
He's gone. What if he comes back?
แล้วถ้าเขากลับมาล่ะ ก็ไม่รู้ไงก็เจอพร้อมกับเองกันแหละ มาถามมากทำไมวะ แล้วไอ้พวกนั้นเมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ย รอนานแล้วนะ
We need to find the others.
เราน่าจะไปหาคนอื่นนะ
We can't go outside.
เราไปข้างนอกไม่ได้นะ อ้าว กลับมาพอดีครับ
Clementine.
เคลเมนไทน์
Sarah!
ทำไมต้อง มองหน้ากัน
They told me about Pete. You know where he is, right?
เขาบอกฉันเรื่องพีทแล้ว
Come on, let's go.
เธอรู้ใช่ไหมว่าพีทอยู่ ไหน
And Naomi's here.
มีคนมาที่นี่
What?
ฮะ
What did she say?
พูดอะไรอ่ะ
Someone came to the cabin.
มีคนมาที่นี่
What?
แล้ว
Clementine talked to him.
คิมเมนไทน์คุยกับเขา
And you just opened the door for him?
แล้วเปิดประตูให้เขาเข้า มาเหรอแล้วขึ้น Xbox มาอีก
Calm down, Rebecca.
แล้ว
Calm down? I am calm.
What am I supposed to do เอ้ย
You calm down.
I didn't open the door.
หนูไม่ได้เปิดประตู นะเขาเข้ามาเอง
He just came in. She's telling the truth.
เธอพูดจริงนะ
Did he say his name?
แล้วเขา บอกไหมว่าชื่ออะไรฮะ
Did he say what his name was?
ชื่ออะไรเหรอ ชื่อ ชื่อเอ่อ
Maybe it wasn't him.
You know damn well who it was.
ชื่อ จอร์จ
He said his name was George.
เขาบอกว่าเขาชื่อจอร์จอะ
George?
จอร์จเหรอ
That's what he said.
นั่นคือสิ่งที่เขาพูด
Look, Clem, just tell us what he looked like.
แล้ว บอกได้ไหมว่ารูปร่างลักษณะเป็นไง
What was he wearing? Did he sound different?
เอ่อ
How old was he?
มีหนวด
He had a mustache.
<laughs> มี หนวด
Like mine, or more like Alvin's?
เหมือนของฉันกับของแอลวินนะนะ
Mm, it was
ก็ไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะ
droopy. He talked about you, Dad.
โอ้ย เขาพูดถึงพ่อด้วย พูดถึงพ่อเหรอ
You're not gonna hurt anyone, are you?
พ่อคงไม่ได้ ไปทำใครเจ็บใช่ไหมเนี่ย
Of course he won't, Sarah.
ก็ แน่นอนอยู่แล้วเขา
Now, your dad's the nicest man I know, which is why he's not gonna do anything crazy or
ไม่ได้ทำซาร่า พ่อเธอเป็นคนดีจะตาย ไม่ได้ไปทำอะไรบ้าๆหรอก
not nice,
ใช่ไหม
right?
เหมือนจะประชดไงไม่รู้
You know these are bad people, sweetie.
<laughs> เธอก็ รู้ว่าคนพวกนี้เป็นคนเลวเข้าใจไหม
They will do or say anything to hurt us.
พวกเขาจ้องจะทำร้ายเรา ทุกวิถีทาง
Now, what do you think?
เอา ล่ะ
Does it seem like he'd be coming back?
แล้วเธอคิดว่าไงอ่ะ คิดว่าเขาจะกลับมา ไหม
He saw a picture of me.
เขาเห็นรูปฉันด้วย
A picture?
ฮะ
What were you doing taking pictures?
รูปเหรอแล้วไปถ่ายรูปทำไมเนี่ย
Carlos.
เอาชิบหายแล้ว งานเข้า
You need to calm down. Now you're scaring your daughter.
ไอ้ ทุก
I took the picture.
หนูถ่ายเองอ่ะหนูผิดเอง
It's my fault. No, I asked her to.
ไม่ ฉันบอกให้เธอถ่ายอ่ะ
It's my fault.
ความผิดฉันเองซาร่า
Sarah.
พาราเซตามอล ทำไมหนูทำอย่างนี้คะ
He was scouting.
เขามาลาดตระเวน
We got lucky. He wasn't expecting to find us.
นี่เราโชค ดีนะเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ไม่เจอเรา
Clementine must have surprised him.
คิเมนไทน่าจะสร้างความตกใจให้เขาอะ
She hadn't been there.
ถ้าคิเมนไทไม่อยู่ที่นี่นะ ซา ร่าเรียบร้อย
Well, he was too smart to stick around, but he'll be back with the rest.
แน่นอนครับ มันฉลาดมาก เดี๋ยวมันคงกลับมาพร้อมกับพรรค พวก
We don't have much time.
เราไม่มีเวลามากแล้วนะ
He's right. Everyone pack up.
เขาพูดถูก
We're moving out.
ทุกคนแพ็คของเร็ว เราต้องไปแล้ว
Alvin, wait!
เหมือนดูเหมือนรู้จักไอ้หมอนั่นดีเลยครับ ผมว่าน่า จะมีอดีต
We have to leave now, sweetie, before he comes back with more bad guys.
ความหลังกัน เยอะเลย Where are we going?
But it's gonna be okay. Let's just go get your things.
ให้หนูถามก่อน
Where are we going?
เราจะไปไหนกัน
Anywhere but here. Into the mountains, maybe.
ก็ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่อ่ะ อาจจะเป็น ที่ภูเขา
Clem, I don't know what he told you, but William Carver is a dangerous man.
คิเมนไท ฉันไม่รู้นะว่าเขาบอกอะไรเธอ บ้างแต่ว่าวิล เลียมคาร์เวอร์เป็นคน
He's the leader of a camp not far from here, and he's very smart.
อันตรายมากเขาเป็น ผู้นำในกลุ่มแคมป์ไม่ไกลจากที่เนี่ย
We were lucky to escape.
เขาเป็นคนฉลาด แล้วก็เราต้องหนี
Look, I'm sorry to involve you, but now that he's seen you,
แล้ว ฟังนะขอโทษที่ต้องลากเธอเข้ามาเกี่ยวด้วย
you'll be safer with us.
แต่ว่าเขาเห็นเธอ แล้วเธอจะปลอดภัยกว่าถ้าอยู่กับเรา
We have to leave.
เราต้องไปแล้ว Holy
We have to find Pete.
ชิน
We'll get him on the way out,
เราต้องไปตามหาพีทก่อน
Clementine,
คลีเมนไทน์
you know where he was, right?
รู้ใช่ไหมว่าอยู่ไหน
Yeah.
ใช่ค่ะ
All right. Everybody grab your stuff.
โอเค เก็บของเราไปได้แล้วครับ
Let's hit the road.
เอาละครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยครับ แล้วมาติดตามกันได้ใหม่ใน part หน้าครับสำหรับวันนี้ See you again yesterday เจอปืนครับ